สวัสดีครับ วันนี้กลยุทธ์การบริหารตราผลิตภัณฑ์ วันนี้ผมนายกฤษปภณ ใจดีก็จะมาพูดเรื่อง ASUS แบบสั้นๆง่ายๆครับ ประวัติของ ASUS นะครับผม เป็นบริษัทข้ามชาติของไต้หวัน ทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อาทิเช่น เมนบอร์ด การ์ดกราฟิก เครื่องรับจานแสง PDA จอมอนิเตอร์ โน้ตบุ๊ก เน็ตบุ๊ก เซิร์ฟเวอร์ อุปกรณ์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และตู้คอมพิวเตอร์ครับ ส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ของคอมพิวเตอร์และระบบทำความเย็นในคอมพิวเตอร์ สินค้าที่จะช่วย ขออภัยครับ สินค้าเหล่านี้นะครับ จะใช้แบรนด์ว่า ASUS ครับ ซึ่งมีการลงทุนทั้งในตลาดหลักทรัพย์ของลอนดอนและตลาดหลักทรัพย์ของไต้หวัน 35% ครับ 35% ของคอมพิวเตอร์ที่ขายได้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 นั้นใช้เป็นเมนบอร์ดของ ASUS ครับ และในปีงบประมาณ พ.ศ. 2551 ASUS มีรายได้ถึง 22.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ต่อไปก็จะพูดถึงซีรีส์ของผลิตภัณฑ์ ASUS นะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ Republic of Gamer ครับ หรือเรียกสั้นๆว่า ROG ครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2549 เพื่อผลิตฮาร์ดแวร์สำหรับเกมเมอร์ระดับ high-end ครับ เช่น เมนบอร์ด การ์ดกราฟิก จอมอนิเตอร์ โน้ตบุ๊ก เป็นต้นครับ ในปี พ.ศ. 2559 ทาง ASUS ROG ได้เปิดตัวเมนบอร์ดที่มีชื่อว่า Rampage V Edition 10 ครับ เพื่อฉลองการครบรอบ 10 ปีของการก่อตั้งครับ และก็ในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2561 ทาง ASUS ROG ได้เปิดตัวโทรศัพท์เครื่องแรกของซีรีส์เกมมิ่งคือ ASUS ROG Phone ครับ และวางจำหน่ายจริงในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2561 ครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ไทยในราคา 29,990 บาท ที่ความจุ 128 กิกะไบต์ครับ และราคา 34,990 บาท ในความจุ 514 กิกะไบต์ครับ และก็รุ่นต่อไปนะครับ รุ่น ROG Strix ครับ รุ่นนี้นะครับเป็นซีรีส์รองจาก ROG เปิดตัวในพ.ศ. 2519 ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับการฉลองของซีรีส์ ROG 10 ปีครับ ผลิตฮาร์ดแวร์สำหรับเกมเมอร์เช่นเดียวกับ ROG ครับ และมีซอฟต์แวร์ปรับแต่งเหมือนกัน ดีไซน์จะแตกต่างจากรุ่น ROG เช่น การใส่สกรีนข้อความหรือการเลือกสีให้เหมาะสมกับรุ่นครับ และก็รุ่นต่อไปนะครับ จะเป็นรุ่น The Ultimate Force ครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Sabertooth ครับ เป็นซีรีส์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ด้วยการนำลวดลายทหารมาสกรีนลงบนเมนบอร์ด และทดสอบความคงทนเพื่อให้ได้เมนบอร์ดที่แข็งแรงครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Prime Workstation ครับ ขออภัยครับ Prime ครับ หรือว่า Workstation ครับ เป็นซีรีส์ที่เน้นการใช้งานในบ้านสำนักงานและองค์กรต่างๆครับ ก็ประวัติของ ASUS โดยย่อที่สรุปมาก็มีมาประมาณนี้นะครับผม และนี่ก็คือแหล่งที่มานะครับ ASUS Wikipedia กับ ASUS History หรือ ASUS ประเทศไทยครับ ทางเพจของเขาใน Google เลยครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ